ว้าวว้าว กลัวไหม ว้าว สวัสดีค่ะ โอ้โอ้วันนี้น้อง Kang-Han พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โลตัสบางนานะคะ เขามีจัด ไดโนเสาร์ให้ดูด้วย เพื่อนๆเห็นไหมตัวอะไรเนี่ย อ๋อตัวใหญ่มากๆเลยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วย อุ้ย Kang-Han ลองเดินเข้าไปลอดดูไข่ไดโนเสาร์ดิ เข้าไปสิ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ไข่ไดโนเสาร์ออกมาแล้วไหนจ๊ะเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นของเล่นข้างในกันในโลตัสนะคะ ก็เลยมาถ่ายรูปเล่นกับไดโนเสาร์ก่อนไป เราเข้าไปพร้อมกันเลย เอา
และเหล่าไดโนเสาร์
ฟันใหญ่มากๆเลย Kang-Han
น่าเกรงขาม
ฟันขาวมากเลยใช่ไหม
น่ากลัว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะเดี๋ยวเราต้องรอกันก่อนนะ โอ้
อ่อนโยน
เพื่อนดูสิ
แสดงความรักต่อกันในเชิงปฏิสัมพันธ์ต่อ
ตัวอะไรเนี่ย
เลี้ยงดูลูกๆของแม่
<laughs> จะกัดไดโนเสาร์เลยเหรอ กัดไดโนเสาร์เลยเหรอ โอ้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไปเลยเข้าไปเลยเฮ้ยมีอะไรเนี่ย ว้าวว้าว กลัวไหม ว้าว กลัวไหมกลัวไหม <laughs> โอ้ไดโนเสาร์เห็นไหม มันคืออะไร มันคือโครงกระดูกไดโนเสาร์ใช่ไหมเนี่ย
ระวัง คุณกำลังเข้าสู่ร่างกายของไดโนเสาร์สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก โลตัสไดโนเวิร์ส
Kang-Han จับมือแม่แน่นเลย
มันมหัศจรรย์ที่สุดในโลก ความมหัศจรรย์ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเหมือนและลึกลับเท่ามัน มันถือกำเนิดมา สองร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน
มันเกิดมานานมากๆเลยใช่ไหม
มันคือสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดเติบโตขึ้นพร้อมความยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครในโลก มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดที่ใหญ่ที่สุดของมันทำให้มันน่าเกรงขาม ทุกที่ที่มันไป ไม่มีใครหยุดมันได้ มันคือนักล่าที่เก่งที่สุด ไม่มีเหยื่อตัวไหนที่จะหนีรอดจากการตามล่าของมันได้ มันรวดเร็วที่สุด มันคล่องแคล่ว ปราดเปรื่อง แม่นยำ ศัตรูหรือเหยื่อของมันไม่อาจหลีกหนีจากพวกมันได้ มันแข็งแรงที่สุด พลังอันมหาศาล กรงเล็บ อุ้งมือ ขา ฟัน กรามหาง และในทุกๆส่วนของมัน ประกอบให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์ที่สุด และมันคือ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวแรกถือกำเนิดขึ้นราว สองร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของมันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ไดโนเสาร์ได้รับการถ่ายทอดลักษณะการยืนและการเดินมา นั่นคือปัจจัยที่ส่งผลให้มันมีจำนวนมากมายหลายสายพันธุ์และขนาดที่ใหญ่โต ไดโนเสาร์กินเนื้อมักยืนสองขาทรงตัวด้วยหางที่ยาว พวกกินพืชส่วนใหญ่ยืนสี่ขา ซึ่งเป็นลักษณะทางกายภาพของมัน โครงสร้างและลักษณะภายในของไดโนเสาร์ฉลาดเป็นกรด กะโหลกศีรษะและสมองไดโนเสาร์ที่ฉลาดที่สุดคือเจ้าทีเล็กซ์ มันเป็นพันธุ์กินเนื้อที่มีกะโหลกมีขนาดกว้างในช่วงด้านหลัง และแคบลงไปทางจมูก เพื่อให้การมองเห็นเป็นภาพเดียวกันและแม่นยำ สมองที่ใหญ่ที่สุดของมันในกะโหลกที่ใหญ่ มันจึงได้ชื่อว่าเป็นนักล่าที่ฉลาดที่สุด กระเพาะอาหารที่ต้องกลืนหิน กระเพาะอาหารไดโนเสาร์กินพืชมักมีขนาดที่ใหญ่ แต่เนื่องจากลักษณะและเซลลูโลสของพืช มันจึงต้องกลืนก้อนหินไปช่วยย่อย ส่วนไดโนเสาร์กินเนื้อกระเพาะเล็กกว่า เพราะย่อยอาหารได้เร็วกว่า หนังเหนียว ไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ ผิวหนังพวกมันส่วนใหญ่จะปกคลุมด้วยเกล็ดเช่นเดียวกับงู จระเข้ เต่า เป็นตัวปกป้องตนเองจากธรรมชาติ และไดโนเสาร์ด้วยกัน ตาสามมิติ เจ้านักล่าทีเล็กมีเส้นประสาทตาที่หนาเท่าหัวแม่มือมนุษย์ แสดงให้เห็นถึงการส่งข้อมูลจำนวนมากเข้าสู่สมอง ตำแหน่งตาใต้กะโหลกทำให้มองเห็นเป็นภาพแบบสามมิติ หางทรงพลัง หางไดโนเสาร์ที่ยาวและมีน้ำหนักมาก มีกระดูกมากถึง สี่สิบ ชิ้น มันช่วยสร้างสมดุลกับหัวและลำตัวที่มีขนาดใหญ่ของมัน และในบางสายพันธุ์ หางถูกใช้เป็นอาวุธสำหรับการต่อสู้ กรามเพื่อบดขยี้ พลังมหาศาลด้วยการบิดเคี้ยวจากกรามของไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ สามารถบดขยี้กระดูกให้แหลกได้ โดยเฉพาะเจ้า ที เร็กซ์ การบดขยี้มีน้ำหนักกว่า
ใช่ไหม
สามพันหกร้อยกิโลกรัม
โอ้เห็นไหม
เหมือนแรงระเบิดที่มหาศาล
เห็นไหม ปลานั้นไหม
ฟันกัดเหมือนมีดหนึ่งร้อยเล่ม ฟันของไดโนเสาร์กินเนื้อส่วนใหญ่จะคมมาก ที เร็กซ์ มีฟันหน้าขากรรไกรบนชิดมาก ปลายฟันทุกซี่คมเหมือนใบมีด แข็งแรงทนทานมาก ฟันบนขากรรไกรบนจะใหญ่กว่าฟันขากรรไกรล่าง แต่พวกมันน่ารักอบอุ่น ถึงแม้เหล่าไดโนเสาร์มีลำตัวขนาดใหญ่น่าเกรงขาม มีฟันที่แหลมคมน่ากลัว แต่พวกมันก็มีอีกด้านหนึ่งที่อบอุ่น อ่อนโยน มันแสดงความรักต่อกันในเชิงปฏิสัมพันธ์ต่อคู่ของมัน และพวกมันเลี้ยงดูลูกๆของมันเป็นอย่างดีและอบอุ่น Lotus Dinoverse สแกนสัญลักษณ์ด้านข้างสถานีเพื่อสนุกกับเหล่าไดโนเสาร์ในบรรยากาศเสมือนจริง
โอเค จบแล้วได้ออกได้เลยมาสัมภาษณ์หน่อยสนุกไหมครับ เห็นไดโนเสาร์ไหม โอ้เห็นไดโนเสาร์เยอะเลยใช่ไหม โอเค วันนี้เรามากันที่โลตัสบางนานะ เขามีจัด โชว์ไดโนเสาร์ให้กังหันดูด้วยใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นของเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะ คลิปนี้กังหันขอ จบคลิปเท่านี้ก่อนละกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกังหันด้วยนะ เดี๋ยวน้องกังหันจะขึ้นไปเล่นของเล่นกันต่อ ในโลตัสนี่แหละ